ผู้ใด โอ้ย พากันต้มบักหอยเชอรี่พี่น้อง เอามาแต่นาพุ้น มาหุมอ่อห่อหมกหยังเบิดสุคนเอาโลด พุ้นทั้งเด็กน้อยทั้งผู้เฒ่าพุ้น
ดีแต่จังซั่นล่ะมึงอ่ะ ไอ้ขี้คร้าน <laughs>
เฮ้ย
โชคดีแต่มันหนีอ่ะ
เฮ็ดหอยเชอรี่กันจ้ะพี่น้อง หน่วยพอดีพอดี หอยปีนี้จ้ะเนี่ย มีแต่หน่วยพอดี หน่วยเท่าๆ หอยเชอรี่อยู่ในนา ต้มแล้วมาแกะจ้ะพี่น้อง ยายเฒ่ามานั่งเบิ่งอยู่ แม่เจ้าคือบ่แกะ
ตาสะอ่อนเนาะ
นี่ อยู่ในนาข่อยนั่นแหละจ้ะพี่น้องเบิ่ง หัวขาวๆ พลอยๆ หน่วยพอดีเลยเด้อจ้ะ
ได้เนี่ย บ่มีเฒ่า
ปีหน้าน่ะเตรียมโตโลดเนี่ย
บ่เฒ่า ความพอดีจ้ะ หอยเชอรี่กำลังพอดีเลยเนี่ย ต้ม เฮาต้มสุกแล้ว เฮาก็มาแช่น้ำเย็น บัดนี้ก็มาจิ้ม จิ้มออก เอาตาออกพร้อมเด้อจ้ะพี่น้องนะ อันนั้นสิจิ้มให้เพิ่นเบิ่งดู นี่ค่ะ จิ้มออก อู้ย เล็บจนว่าดำเบิดเนาะ
เล็บแกนี่แล้วเนี่ย
นั่น บัดนี้เฮาก็จิ้มตามันออกพร้อมพี่น้อง พอดีเด้เนี่ย บ่เหนียวจ้ะพี่น้อง นั่น
พอดีเด้เนี่ย
บัดนี้เฮาไปคั้น คั้นน้ำส้ม คั้นเกลือออกดีๆ เด้อจ้ะเด้อ ใส่ช่องฟรีซไว้กินเลย บัดนี้ตำบักหอกบักหุ่ง เอามาออกมาก้อยมาลาบ อาหารอีสานบ้านเฮานี่แหละจ้ะ แกะซอยกัน ที่แม่กับ
พอดี น้อยบ่น้อยใหญ่
หน่วยพอดีแม่น อันพลอยสุอัน บ่หยาบ บ่มีพลอย
กินว่าหยาบเนาะ
บ่หยาบ
กูย่ำได้อยู่เด้
ไผกินหมดล่ะ
กูนี่
น้ำเต้ เพราะว่าขอบอก คือบ่บอกนะหมอเฮาเอาแน่ซั่นนี่ เฮาเป็นหยังเราแต่ว่าเราได้กินก้อนเฮา
นี่บ่ทันคั้นเด้อค่ะพี่น้อง คันมันคั้น คันมันคั้น
คั้นออกมันสิขาว
คั้นออกขาวงามกว่านี้อีก หอยเชอรี่ในนาเขาจ้ะ แต่ว่านาข่อยนี่บ่ได้ฉีดยาเด้อพี่น้องเด้อ เขาบ่ได้ฉีดยา แต่ว่าเขาใส่ปุ๋ยตามธรรมชาติ บ่แม่นตามธรรมชาติดอก ใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยเคมีนี่แหละ
ปุ๋ยเคมีนี่แหละ นั่น ซอยกันเฮ็ดพี่น้องเอ้ย นั่น บ่มีท่าหยัง อีสานบ้านเฮาจ้ะ นั่น นี่จ้ะ จิ้มออกพร้อมเลย จิ้มแล้วก็อันง่าย ง่ายตามันออกพร้อมเลยจ้ะนั่น ง่ายปั๊บมันพลอยๆ เนาะตีเนาะ
แม่น
เฮ็ดง่ายนั่น
ง่ายง่ายง่ายนะ
เออ ง่ายตามันออกปั๊บไปเลยบัดนี้พี่น้อง เอาแต่หัวมันคอนลอน นี่ เอาแต่หัวคอนลอน บัดนี้ก็ไปคั้นออก อีสานบ้านเฮา ต้องไปล้างไปคั้นออกสะอาด แช่ฟรีซไว้ละบาดนี้ สิมาก้อย สิมาลาบ หรือสิมาตำบักหุ่งบักหอยก็ใส่ไปละจ้ะบัดนี้
หัวมันขาวจนพอจันเพนดี
เออ
มันบ่หยาบบ่เฒ่า
บ่หยาบตัวเนาะแม่ มันบ่ทันเฒ่า หอยปีนี้ ในนาเขาป๊าดหลายคัก มื้อวานนี่ก็เอามาอันกะละมัง
มันไข่วังน้ำ
ซ้ำว่ากะละมังหนึ่ง มันไข่วังน้ำ
ไข่วังน้ำมา น้ำท่วมเนี่ยมันก็
วังน้ำท่วมนั่นแหละเนี่ย นี่แหละจ้ะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ธรรมชาติอีสานบ้านเฮา